พระราชนัดดาในรัชกาลที่ 4 หม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิท สวัสดิวัตน์ หม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิท สวัสดิวัตน์ เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัดนวิศิษฎ์ ประสูติแต่หม่อมราชวงศ์เสงี่ยม สวัสดิวัตน์ เป็นพระเชษฐาต่างพระมารดาของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ประสูติเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2443 ที่ประเทศอังกฤษ มีพระนามลำรองว่า ท่านชิ้น หม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิท สวัสดิวัตน์ เสกสมรสกับหม่อมเสมอ สวัสดิวัตน์ ณ อยุธยา โดยได้รับพระราชทานสมรสจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีธิดา 4 คนคือ หม่อมราชวงศ์ปิ่มสาย สวัสดิวัตน์ หม่อมราชวงศ์สายสวัสดี สวัสดิวัตน์ หม่อมราชวงศ์สมานสนิท สวัสดิวัตน์ และหม่อมราชวงศ์สายสิงห์ สวัสดิวัตน์ พันโทหม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิท ดำรงตำแหน่งอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศ หม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิท เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะในยุครัฐบาลของนายปรีดีพนมยงค์ และเหตุการณ์ภายหลังการสวรรคตของรัชกาลที่ 8 หม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิท สิ้นชีพิตักษัย เมื่อวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2510 สิริชันษา 67 ปี